ญี่ปุ่นนี่เขาฮอตจริงๆนะ ช่วงนี้ใครๆก็ไปญี่ปุ่น ก็เพราะบ้านเมืองเขาทั้งสวย อาหารอร่อย โดยเฉพาะมหานครโตเกียวเนี่ย ที่เดียวที่เที่ยวเพียบ เราก็เลยจะมาแนะนำ สิบสาม ที่เที่ยวโตเกียวใกล้รถไฟฟ้า มีที่ไหนบ้างตามไปกันเลย ที่แรกยืนหนึ่งตั้งอยู่เด่นๆเลย ก็คือโตเกียวทาวเวอร์ แลนด์มาร์คโตเกียวแถมยังเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นด้วย หอคอยสีแดงนี้เนี่ยนะเขาเป็นอนุสรณ์ของการฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม บอกเลยว่ารอบๆโตเกียวทาวเวอร์มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยทุกคน เดินมาไม่ไกลจากโตเกียวทาวเวอร์จะเป็นที่ตั้งของวัดโซโจจิ วัดนี้เนี่ยนะทุกคนทั้งเก่าแก่ทั้งสวยงาม โดยเฉพาะมุมไฮไลท์ที่จะเห็นเป็นวิหาร ตัดกับมุมโตเกียวทาวเวอร์บอกเลยว่าสวยมากๆ แถมยังมีซุ้มประตูสีแดงขนาดใหญ่ ที่เป็นงานพุทธศิลป์ดั้งเดิมแท้ๆของญี่ปุ่นให้ดูอีกด้วย สายถ่ายรูปสายศิลปะมาทางนี้ ทีมแล็บ แพลเน็ตส์ โตเกียว ข้างในเขาสุดว้าวสุดอลังมากๆ เพราะงานทั้งหมดจะเป็นศิลปะที่วาดภาพผ่านสื่อดิจิทัล มีทั้งหมด เจ็ด นิทรรศการเลยด้วย บอกเลยว่าเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของความฝัน ไม่ว่าจะมุมไหนก็เป๊ะปังถ่ายรูปอัพลงโซเชียลรัวๆเลยจ้า สายมูเชิญเลยจ้า ศาลเจ้าเมจิ ศาลเจ้าใหญ่และเก่าแก่ใจกลางกรุงโตเกียว ในพื้นที่ของศาลเจ้าสวยมาก บรรยากาศดีขั้นสุด แถมยังร่มรื่นอีกด้วย มาที่นี่นะ ได้ทั้งขอพรเทพเจ้า อธิษฐานผ่านป้ายแขวน ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะซื้อเครื่องรางติดไม้ติดมือกันไปด้วยนะ หญิงงั้นล่ะ เชิญมาที่แยกชิบูย่า โลเคชั่นสุดปัง ทั้งแสงสีเสียง ผู้คนสุดคึกคัก เดินข้ามห้าแยกกันแบบสับๆ แถมจุดนี้ยังมีรูปปั้นฮาจิโกะ เจ้าหมายอดกตัญญูในตำนาน ไฮไลท์อีกจุดของแยกชิบูย่าอีกด้วยนะ บอกเลยว่ามายืนถ่ายรูปสวยๆกลางแยกเนี่ย ปังมาก ศาลเจ้าชิบะไดจิงกู บอก location ให้ว่าอยู่ใกล้ๆกับโตเกียวทาวเวอร์ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรความรักอยู่เด้อ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ก็ลองแวะไปดู แถมที่นี่เขายังมีเครื่องรางขายอีกด้วยนะ มาแล้ว ตลาดปลาในตำนานซึกิจิมาร์เก็ต สวรรค์นักกิน ตลาดปลาขนาด size big จัดเต็มทั้งกุ้งหอยปูปลากันแบบสดๆ แร่ให้เห็น ยื่นให้กินกันหน้าร้านเลยทีเดียว แถมยังมีขนมของฝากอาหารแปรรูปอื่นๆอีกเพียบ บอกเลยว่าราคาไม่แพงมีแรงกินได้แบบรัวๆ ข้างๆตลาดปลาซึกิจิ ก็คือวัดซึกิจิฮงกวางจิ วัดนี้เขาสวยแบบไม่เหมือนใครมากแม่ เพราะว่าตัววิหารเป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมแบบอินเดียโบราณ เข้ากับความเป็นสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่น ในวิหารก็สวยงามมาก มองไปทางไหนก็ทองอร่ามแบบสุดๆไปเลย สายช็อปแบบหรูหรา ก็ต้องมาย่านกินซ่าเท่านั้น ทั้งถนน ทั้งย่าน รวมเอาของแบรนด์เนมชั้นนำระดับโลกมาไว้ให้แล้วนะ แถมยังมีรูปแบบสถาปัตยกรรมย่านการค้าให้ดูตั้งแต่สมัยเก่า ยันตึกสมัยใหม่ ถ่ายรูปสวยมากๆเลยแหละ ที่สุดของความศักดิ์สิทธิ์และการขอพรก็ต้องวัดเซนโซจิ หรือวัดอาซากุสะเท่านั้น เขาขึ้นชื่อเรื่องของการขอพรและเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีแบบสุดๆ นอกจากเรื่องมูแล้ว วัดนี้ยังสวยอลังการ มองไปทางไหนก็มีแต่สีแดงสีมงคลเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นวิหาร ซุ้มประตู หรือจะเป็นเจดีย์ห้าชั้น บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยไม่แพ้จุดอื่นแน่นอน ถนนนากามิเซโดริ มุมไฮไลท์และสถานที่ที่ต้องแวะมาให้ได้ ที่นี่มีซุ้มประตูคามินาริมงด้วยนะทุกคน เป็นซุ้มประตูสีแดงอันใหญ่อยู่ด้านหน้าของถนน ด้านในเป็นแหล่งช้อปปิ้งของกินของอร่อย ไปจนถึงของฝากแบบจัดเต็ม สิบ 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 ไปเลย สำหรับสายชิลเราแนะนำย่านยูราคุโชเลยจ้า ย่านนี้เขาจะตั้งอยู่ตามแนวรางรถไฟฟ้า จัดเต็มร้านอิซากายะ และร้านยากิโทริ ที่เป็นร้านปิ้งย่างเพียบ เดินเลือกกันได้ยาวๆไปเลย สายชิลมาต่อกันยาวๆกับย่านโอโมอิเดะ ย่านนี้จะเป็นตรอกเล็กๆหลากหลายตรอกด้วยกัน ซึ่งภายในตรอกเนี่ยก็จะมีร้านอิซากายะ และร้านปิ้งย่างนั่งชิลตามต้นตำรับญี่ปุ่นดั้งเดิมแท้ๆให้เลือกเพียบ บอกเลยว่าทั้งคึกคักทั้งมีเสน่ห์แถมยังถ่ายรูปสวยด้วยจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบสาม ที่เที่ยวโตเกียวใกล้รถไฟฟ้าที่เราเอามาแนะนำทุกๆคน ถ้าใครอยากรู้ว่าแต่ละที่จะชิลแค่ไหนต้องตามไปดูกันแล้วล่ะ บอกเลยว่า สิบสาม ที่เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะ จริงๆโตเกียวเนี่ยมีที่เที่ยวอีกเพียบเลย ใครอยากรู้ก็ต้องหาโอกาสไปเที่ยวกันแล้วล่ะ